แล้วเรามาเปรียบเทียบนะครับระหว่างลมยางไนโตรเจน แล้วก็ลมยางธรรมดา ข้อแตกต่างมันต่างกันอย่างไร ข้อดีและข้อเสียนะครับ ไปดูกันเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ My Car Channel ครับสารพันความรู้เกี่ยวกับเรื่องรถวันนี้ผมจะมาพูดในเรื่องของลมยางไนโตรเจน และลมยางธรรมดาต่างกันอย่างไรนะครับ เพราะว่าเป็นกระแสเหลือเกินบางคนออกรถไปแล้วจะเติมลมยางธรรมดา หรือจะเติมลมยางไนโตรเจนดี เพราะว่าลมยางธรรมดาเนี่ยมันเติมที่ไหนก็ได้ใช่ไหมก็เติมตามปั๊มทั่วไปตามร้านซ่อมอู่ทั่วไปอ่ะที่เป็นเครื่องแบบปั๊มลมอะนะและลมยางไนโตรเจนที่เสียเงินเติมล่ะ มันต่างกันอย่างไรนะครับ อันดับแรกเราต้องไปรู้ว่าลมยางไนโตรเจนเนี่ยมีคุณสมบัติดีอย่างไร และควรใช้หรือไม่นะฮะทำไมต้องเสียเงินเพื่อเติมด้วย ลมยางไนโตรเจนนะครับมีส่วนประกอบของไนโตรเจน หรือก๊าซเฉื่อยนะ โดยโมเลกุลของลมยางไนโตรเจนเนี่ยจะควบแน่นกว่าลมธรรมดาทั่วไปนะครับ ซึ่งลมยางไนโตรเจนนั้นจะประกอบไปด้วยไนโตรเจนบริสุทธิ์มากกว่า 93 ถึง 99%เลย ก็เรียกได้ว่าทั้งหมดนะครับที่ออกมาเป็นลมยางเนี่ยมันจะมีไนโตรเจนบริสุทธิ์ทั้งหมดเลยนะฮะ ในขณะที่ลมยางธรรมดานั้นนะครับที่เราเติมตามปั๊มทั่วไปเนี่ยนะจะมีส่วนประกอบของไนโตรเจนเช่นกันนะ แต่ว่าส่วนประกอบเพียงแค่ 78%แล้วอีก 21%ล่ะเป็นอะไร 21%นั้นนะครับเป็นพวกไอน้ำนะครับแน่นอนครับไอน้ำก็พวกความชื้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ลมยางไนโตรเจนนั้นนะครับแทบจะไม่มีไอน้ำปะปนอยู่เลยทำให้การเติมลมยางแบบไนโตรเจนจะมีโอกาสที่รั่วซึมน้อยกว่าลมยางทั่วไปนั่นเองนะครับเพราะโมเลกุลมันใหญ่กว่านะเวลาที่เราเติมไปเนี่ยยางปกติมันจะซึมๆออกทั่วไปแล้วก็ต้องไปเติมบ่อยขึ้นใช่ไหมฮะแต่ว่าลมยางไนโตรเจนเนี่ยก็คือนานๆเนี่ยจะเติมทีนะครับนอกจากโมเลกุลที่ใหญ่แล้วนะครับจะทำให้การรั่วไหลเนี่ยมันช้ากว่า มันมีการทดลองระหว่างลมยางไนโตรเจนกับลมยางปกตินะครับโดยมีการเอายางเนี่ยขนาดเท่ากันนะครับล้อขนาดเท่ากัน ยางขนาดเท่ากัน มาใส่ลมในขนาดอยู่ที่ 30 ปอนด์หรือ 30 psi นะครับทิ้งไว้นาน 1 ปีเพื่อการทดสอบนี่แหละ พบว่าลมยางธรรมดาเนี่ยแรงดันมันหายไปถึง 3.5 ปอนด์เลยทีเดียว ส่วนล้อที่เติมลมไนโตรเจนเนี่ยแรงดันหายไปเพียงแค่ 2.2 psi ต่างกันอยู่ที่ 1.3 psi ในการทดลองเนี่ยก็คือต่างกันเยอะ นอกจากนั้นนะครับไนโตรเจนยังเป็นก๊าซเฉื่อยคือก๊าซที่โดยสมบูรณ์ไม่มีสารประกอบใด ๆ เลยทำให้คงสภาพความเป็นก๊าซอยู่ได้ตลอดเวลา จึงทำให้การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิเนี่ยมันน้อยมากนะครับเวลาที่รถวิ่งอะไรเงี้ยทำให้ในขณะที่รถวิ่ง ถึงแม้ว่ายางจะมีอุณหภูมิที่สูงขึ้น แต่แรงดันภายในลมยางเนี่ยยังคงที่อยู่ต่างจากแรงดันของยางปกตินะครับที่เราเติมตามปั๊มเนี่ยซึ่งถ้าเกิดว่ารถมันวิ่งเนี่ยอุณหภูมิมันสูงขึ้นนะครับแรงดันลมยางเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก 3-10 psi นั่นก็คือ 3-10 ปอนด์นั่นเอง ก็ถือว่าเยอะนะ เหมือนกับมันมีการขยายตัวของตัวยางด้วยอ่ะด้วยเหตุนี้นะครับยางที่เติมลมยางไนโตรเจนเนี่ยมันก็ช่วยลดในเรื่องของการระเบิดของยางนั่นเอง แล้วก็ช่วยลดการเสียดสีของตัวยางนั่นเอง คือก่อนหน้านี้ลมยางไนโตรเจนเนี่ยมันมีการใช้เนี่ยมายาวนานมาก แต่ว่าอุตสาหกรรมรถทั่วไปเนี่ยมันไม่ได้ใช้ เขาจะใช้ในสนามแข่งนะครับ อย่างเช่นพวกรถที่ใช้ความเร็วสูงๆ อย่างรถ F1 นะครับ Formula 1 รถสูตร1ไอ้รถพวกนี้มันจะใช้ความเร็วที่สูงมาก ฉะนั้นสิ่งที่เติมเข้าไปอย่างลมยางของก๊าซไนโตรเจนเนี่ยคุณสมบัติมันก็ต้องเสถียรในเรื่องของความร้อน แล้วก็ในเรื่องของการขยายตัวนะครับเขาก็เลยใช้ลมยางไนโตรเจนกัน อีกหนึ่งอย่างที่ใช้กันมานานแล้วนะครับนั่นก็คือล้อของเครื่องบิน ล้อของเครื่องบินเนี่ยเติมลมยางไนโตรเจนมานานแล้วนะตั้งแต่เครื่องบินเนี่ยเริ่มใช้งานนะครับเวลาที่เครื่องจะ take off หรือเครื่องจะล่อนลงพวกนี้มันจะมีแรงกดของตัวเครื่องบินอยู่เพราะเครื่องบินมันหนักใช่ไหมฮะเวลากดแรงๆไปอย่างเงี้ยตัวก๊าซไนโตรเจนมันก็ยังมีคุณสมบัติในเรื่องของการคงสถานะรับสภาวะในเรื่องของการบรรทุกหนักด้วยคือรับน้ำหนักได้ค่อนข้างเยอะนะครับจริงๆรถบรรทุกเนี่ยที่วิ่งระหว่างรัฐวิ่งยาวๆแบบข้ามประเทศเนี่ยมันไกลนะครับเป็น800กิโลเป็นพันกิโลอะไรอย่างเงี้ยเติมลมยางไนโตรเจนจะดีที่สุดแต่ถ้าทั่วไปนะครับอุตสาหกรรมบ้านเราอย่างวิ่งทั่วไปปกติเนี่ยมันไม่ได้ใช้อะไรกันแต่เดี๋ยวนี้เขาจะใช้มาเติมรถบ้านค่อนข้างเยอะด้วยคุณสมบัติของก๊าซไนโตรเจนด้วยก็เลยแพร่หลายกันในกลุ่มรถบ้านที่ใช้งานกันระหว่างรถขับไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ดีเหมือนกันนะแล้วเรามาเปรียบเทียบนะครับระหว่างลมยางไนโตรเจนแล้วก็ลมยางธรรมดา ข้อแตกต่างมันต่างกันอย่างไรข้อดีและข้อเสียนะครับไปดูกันเลยการสึกหรอของเนื้อยางนะครับลมไนโตรเจนเนี่ยมีออกซิเจนปะปนน้อยมากแทบจะไม่มีเลยนะทำให้ยางเนี่ยสึกหรอได้ช้ากว่าส่วนลมยางปกตินะครับมีออกซิเจนและน้ำปะปนมากกว่าทำให้ยางสึกหรอได้เร็วนะครับก็เรียกได้ว่าความชื้นนั่นแหละความชื้นทำลายทุกสิ่งจริงๆนะครับ การเกิดสนิมแน่นอนครับของลมยางไนโตรเจนเนี่ยมันไม่ก่อให้เกิดสนิมนะครับเพราะว่ามันมีความชื้นน้อยนะครับพวกล้อกระทะอะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นเหล็กก็ไม่สามารถก่อเกิดสนิมได้นะครับส่วนลมยางที่เป็นปกตินะครับก็ก่อเกิดสนิมง่ายแน่นอนนะครับล้อกระทะมีการถูกกัดกร่อนแน่นอนนะครับการรั่วไหลของก๊าซไนโตรเจนนะครับไนโตรเจนเนี่ยรั่วไหลได้ยากมากเพราะว่าโมเลกุลมันใหญ่กว่านั่นเองส่วนลมยางธรรมดานะครับเดี๋ยวแป๊บๆก็ได้เติมอีกแล้วแต่ลมยางไนโตรเจนนะครับก็ทิ้งห่างหน่อย มาดูในส่วนของแรงดันขณะวิ่งนะครับแรงดันจะคงที่มากกว่าสำหรับลมไนโตรเจนส่วนลมธรรมดานะครับก็แรงดันจะเพิ่มขึ้นประมาณ 3-10 psi นะครับนั่นก็คือปอนด์นั่นเองอุณหภูมิลมยางเนี่ยถ้าเปิดเป็นก๊าซไนโตรเจนเนี่ย อุณหภูมิจะคงที่มากกว่าการเสียดสีระหว่างถนนเนี่ยจะน้อยลงอุณหภูมิของตัวยางเนี่ยเวลาที่รถวิ่งนะฮะถ้าเกิดว่าเป็นลมยางธรรมดาเนี่ยมันก็จะมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นมากกว่าที่เป็นลมไนโตรเจนเรียกได้ว่าถ้าอุณหภูมิมันสูงขึ้นมีโอกาสที่ยางของเราเนี่ยมันจะระเบิดได้ง่ายกว่านะครับ แรงเติมลมแน่นอนครับลมไนโตรเจนเนี่ยหาเติมได้ยากกว่าต้องไปที่ศูนย์รถนะครับรวมถึงอู่ต่างๆที่เป็นอู่ใหญ่ๆที่มีลมไนโตรเจนบริการอยู่นั่นเองนะครับก็เสียค่าบริการนะครับไม่ได้เติมฟรีนะฮะส่วนลมทั่วไปนะครับเติมทั่วไปได้เลยตามปั๊มตามอู่ตามแม้แต่แบบอู่เล็กๆก็ยังมีให้เราเติมใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือว่ายางรถยนต์ก็เติมกันได้สบายๆเลยหลายคนอาจจะยังสงสัยในเรื่องของราคา ราคาถ้าทั่วไปนะครับก็ล้อละ 50 บาท 4 ล้อก็ 200 ประมาณนั้นนะครับ บางร้านก็ถูกหน่อย บางร้านก็แพงหน่อย ขึ้นอยู่กับการตั้งราคาของเจ้าของร้านอีกทีหนึ่งนะครับ โดยทั่วไปก็ราคาประมาณนี้แหละประมาณ 200 200 นิดๆนะฮะ สรุปก็คือไอเติม ลมยาง ไนโตรเจนเนี่ยครับมันดีกว่าอยู่แล้วนะครับในเรื่องของคุณสมบัติที่ผมไล่มาแต่ละอย่างนะฮะก่อนจะจากกันไปผมฝากไว้หน่อยนะครับสนับสนุนทางช่องได้นะสำหรับ My Car Crystal Wax เคลือบสีคุณภาพสูตรพรีเมียมครับป้องกันกรดขี้นกกรดยางไม้นะครับเวลาที่ฉีดแล้วก็เช็ดเนี่ยรถคุณจะเงางามไปอีก 1 เดือนเลยทีเดียวเชียวนะฮะตัวนี้ป้องกันฝุ่นด้วยนะครับเวลาที่เราล้างรถครั้งต่อไปเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวหรือว่ากังวลอะไรนะครับเพียงแค่เอาน้ำล้าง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 ลูบๆมันก็ออกเรียบร้อยนะครับก็ยังเงางามเหมือนเดิมฉ่ำตาเลยทีเดียว จากราคา 990 บาทลดให้เลยนะครับเหลือเพียงแค่ 290 บาทเท่านั้นเอง ฟรีบริการค่าจัดส่งทั่วประเทศไทยด้วยนะครับสนับสนุนทางช่องได้นะฮะวันนี้ก็ไปก่อนแล้วกันนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมหน่อยนะครับ My Car Channel สารพันความรู้เกี่ยวกับเรื่องรถฮะ